สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงจืดไข่ค่ะ แบบไม่ทอดนะคะ แล้วแถมมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นด้วย มีความอร่อยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเราจะใช้เป็นขึ้นช่ายค่ะ หั่นท่อนไว้ ต่อไปค่ะก็คือมะเขือเทศค่ะ ใช้เป็นหนึ่งลูกค่ะ หั่นเรียบร้อย ต่อไปค่ะก็คือไข่ไก่ใช้เป็นสองฟอง แล้วก็หมูสับค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสชาติกันก่อนค่ะ ไข่ไก่หมูสับนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยซอสหอย แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะเล็กน้อย จากนั้นก็ตีค่ะให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ และวัตถุดิบอีกอันนึงค่ะ ก็คือต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ใช้เป็นหนึ่งต้นใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ใส่ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็พริกไทยค่ะ เราจะใช้ทัพพีนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็ติดแก๊สไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะรวบรัดนะคะ ตัดภาพมาที่น้ำแกงจืดของเราเนี่ยเดือดแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่เป็นต้นหอมญี่ปุ่นลงไปค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าต้นหอมญี่ปุ่นจะสุกค่ะ หรือ อ่า ประมาณสักห้านาทีค่ะ ต้มไปนะคะ ประมาณห้านาที น้ำต้มจืดก็เดือดจัดๆค่ะ เราจะใส่ไข่กับหมูสับลงไป ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ วนไปช้าๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เป็นมะเขือเทศลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่หนึ่งลูก ต่อไปเราก็ค่อยๆคนไข่ช้าๆนะคะ เบาๆแล้วก็ช้าๆค่ะ จากนั้นรวบรัดมาที่น้ำแกงจืดของเราเดือดจัดๆแล้วค่ะ เราก็จะใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ เพิ่มความหอมให้แกงจืดของเรา แล้วก็ใส่เป็นกระเทียมเจียวลงไป แล้วก็จะเหลือไว้เล็กน้อยเพื่อตกแต่งไว้ในตอนการจัดเสิร์ฟค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นช่ายสลดลงไป ขั้นตอนตรงนี้เราจะไม่ทิ้งไว้นานนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการปิดแก๊สค่ะ และเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงจืดไข่ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ